สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ เนี่ยอ๋อยจะมีสูตรคุกกี้มาฝากนะคะ เป็นคุกกี้ Jam Trumbpprints นะคะ ก็ เป็นตัวคุกกี้ซึ่งมีข้างหน้าเป็นแยมนะคะ แยมที่จะใช้วันนี้จะเป็นแยมเลมอนนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้แยมอื่นได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้แยมเลมอนแบบอ๋อยค่ะ จะเป็นแยมเชอร์รี่ แยมสตรอเบอรี่ แยมส้มอะไรได้หมดเลยนะคะ ส่วนประกอบเนี่ยที่วันนี้จะบอกก็คือเราจะเพิ่มความเข้มข้นของคุกกี้ของเราเนี่ยโดยการที่เราจะใส่ครีมชีสไปด้วยนะคะ วันนี้ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเนยนุ่มนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีความสงสัยว่าเอ้ยเนยนุ่มแล้วมันนุ่มประมาณไหนอะไรยังไง ให้คุณผู้ชมสังเกตก็คือพอออกมาจากตู้เย็นเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ย ระยะเวลาประมาณนี้เป็นระยะเวลาที่เนยกำลังนุ่มพอดีสำหรับการที่เราจะมาทำขนมนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้อ๋อยจะใช้ stand mixer นะคะในการ ผสมคุกกี้ dough ของเราค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำคุกกี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาผสม ส่วนผสมของแห้งไว้ก่อนนะคะ ส่วนผสมของแห้งเนี่ยอ๋อยจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สองเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ แล้วก็จะมีผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ผสมรวมกันเลยนะคะ ส่วนผสมตรงนี้เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ วันนี้อาจจะใช้หัวตีใบพัดนะคะสำหรับ ตีผสมคุกกี้โดของเราค่ะ ใส่เนยลงไปเลยนะคะ เนยอ๋อยใช้ทั้งหมดก็คือ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะตีเนยตรงนี้เนี่ยให้เขานุ่มฟูก่อนนะคะ นุ่มฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลที่ใช้ก็คือเศษสองส่วนสามถ้วยนะคะ เกลี่ยด้านข้างลงไปนะคะ ที่เขาติดโถผสม เพราะว่าเขาจะได้ผสมทั่วถึงกันนะคะ สีซีดลงแล้วก็มีลักษณะเป็นครีมมี่แล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจจะใส่ไข่ลงไปนะคะหนึ่งฟองค่ะ ครีมชีสนะคะ แปดสิบห้า กรัมค่ะ วานิลานะคะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ หลังจากนี้ตีส่วนผสมต่อให้เขามีความนุ่มฟูเลยนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ ใส่ส่วนผสมของแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราจะใช้ความเร็วต่ำนะคะ ในการตีส่วนผสมของแป้งกับเนยเนี่ยให้เข้ากัน พอคุกกี้เขาจับตัวกันอย่างนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือใช้ได้แล้ว แล้วก็เศษแป้งที่เป็นผงๆเนี่ยผสมรวมกันหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับโดคุกกี้ของเรา เดี๋ยวจะคนผสมข้างนอกเนี่ยให้เขาเข้ากันอีกนิดนะคะ เผื่อว่าเขาติดตรงก้นโถค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรูปคุกกี้โดกันนะคะ คุณผู้ชมไปอุ่นเตาอบรอไว้เลยนะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
วันนี้อาจจะใช้ช้อนสองขนาดนะคะในการขึ้นรูปคุกกี้โดของเราอาจจะใช้ช้อนขนาดหนึ่งช้อนชาแล้วก็ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ขนาดครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะในการตักคุกกี้โดเนี่ยมาขึ้นรูปลงในถาดค่ะ
เห็นไหมคะ แล้วคุณผู้ชมก็ปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ วางไว้เลยค่ะ ระยะห่างระหว่างโดเนี่ยจะประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ การอบเนี่ยอ๋อยจะอบทั้งหมดสองรอบนะคะ รอบแรกเนี่ยเราจะอบประมาณ สิบสอง นาทีนะคะ พอครบ สิบสอง นาทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำออกมาใส่แยม แล้วก็นำเข้าอบอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาคุณผู้ชมอบให้อบครั้งละหนึ่งถาดนะคะ ไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบสอง นาทีค่ะ ระหว่างที่รอให้คุกกี้เราเนี่ยครบเวลานะคะ เราจะนำแยมเนี่ยมาใส่ถุงบีบก่อนนะคะ งานแยมที่ใช้เนี่ยจะใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ตอนนี้ขนมอ๋อยก็อบครบเวลาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปอ๋อยจะใช้ช้อนชานะคะ ในการที่จะทำหลุมให้กับคุกกี้ของเราค่ะ กดลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะใช้แยมเลมอนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้างหน้า
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบอีกทีเป็นเวลา สิบสอง นาทีนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็เวลาอบรอบสองเนี่ยครบไปแล้วนะคะ อ้อยนำออกมาจากเตาอบแล้วก็จะวางทิ้งไว้บนถาดอบเนี่ยประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะย้ายไปพักไว้บนตะแกรงเพื่อจะให้คุกกี้เราเย็นสนิทค่ะ หลังจากครบ สิบ นาทีนะคะ นำคุกกี้เราออกมาวางไว้บนตะแกรงเลยค่ะ หลังจากคุกกี้เราเย็นนะคะ เดี๋ยวก็ย้ายไปใส่โถสุญญากาศนะคะ จะทำให้คงรสชาติของคุกกี้เราเนี่ยได้ยาวนานขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูเนื้อของคุกกี้เราดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง มีความแบบกรอบแต่ไม่กรอบมาก แล้วก็ไม่นุ่มมาก สำหรับออยมีความรู้สึกว่าคุกกี้เนื้อเนี้ยกำลังอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางก็จะมีความชื้น เพราะว่าจะเป็นตัวแยมที่จะซึมลงไปนะคะ ส่วนข้างๆเห็นไหมคะ ก็จะมีความกรอบ